ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามศูนย์เจ็ด ถ้าพิพาทอ้างสิทธิในการโอนต่างราย โอนต่างรายใดได้บอกกล่าวหรือตกลงกันก่อน โอนรายนั้นมีสิทธิดีกว่าโอนรายอื่นๆ เนื่องจากความในมาตรา สามศูนย์หก ได้กำหนดแบบหรือวิธีการโอนสิทธิเรียกร้องไว้ว่าให้ทำเป็นหนังสือเท่านั้น การโอนก็มีผลสมบูรณ์ระหว่างผู้โอนและผู้รับโอนแล้ว โดยกฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าให้ผู้โอนต้องส่งมอบหลักฐานแห่งสิทธิเรียกร้องนั้นให้แก่ผู้รับโอนด้วย ด้วยเหตุนี้จึงอาจเป็นไปได้ว่าเมื่อเจ้าหนี้ได้โอนสิทธิเรียกร้องให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งไปแล้ว ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการเรียกให้ชำระหนี้ หรือในระหว่างที่ยังไม่ได้บอกกล่าวหรือยินยอมกันนั้น เจ้าหนี้หรือผู้โอนอาจจะโอนสิทธิเรียกร้องรายเดียวกันนั้นให้บุคคลอื่นอีกต่อไปก็ได้ ทั้งนี้เพราะการโอนสามารถกระทำได้โดยง่าย คือ เพียงแต่ทำเป็นหนังสือก็มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้ว และเมื่อปรากฏว่ามีการโอนสิทธิเรียกร้องรายเดียวกันให้แก่บุคคลหลายคน กล่าวคือตั้งแต่สองรายขึ้นไป ก็ย่อมจะเกิดปัญหาว่าผู้รับโอนรายใดจะเป็นผู้มีสิทธิดีกว่ากัน กรณีนี้ตามมาตรา สามศูนย์เจ็ด จึงกำหนดไว้ว่าถ้ามีการโอนสิทธิให้หลายราย โอนรายใดได้บอกกล่าวหรือตกลงกันก่อน โอนรายนั้นย่อมมีสิทธิดีกว่าโอนรายอื่นๆ กล่าวคือตามมาตรา สามศูนย์เจ็ด นั้นไม่ได้คำนึงว่าโอนรายไหนจะได้รับโอนก่อนกัน แต่จะพิจารณาจากการให้คำบอกกล่าวหรือการตกลงกันเป็นหลักเกณฑ์ว่า โอนรายใดได้บอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อน หรือได้จัดการตกลงกับลูกหนี้ก่อน ย่อมจะมีสิทธิดีกว่า โดยไม่จำเป็นว่าจะได้รับการโอนมาก่อนหรือหลัง แต่ข้อสำคัญจะต้องเป็นการโอนที่สมบูรณ์คือทำเป็นหนังสือ ข้อสังเกตที่ตามมาตรา สามศูนย์เจ็ด และมาตรา สามศูนย์หก วรรคสองใช้คำว่าตกลงกัน ในเรื่องนี้ที่จริงก็คือหมายถึงเรื่องที่ลูกหนี้ได้ยินยอมด้วยเป็นหนังสือตามความในมาตรา สามศูนย์หก วรรคแรกนั่นเอง มาตรา สามศูนย์แปด ถ้าลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมดังกล่าวมาในมาตรา สามศูนย์หก โดยมิได้อิดเอื้อน ท่านว่าจะยกข้อต่อสู้ที่มีต่อผู้โอนขึ้นต่อสู้ผู้รับโอนนั้นหาได้ไม่ แต่ถ้าเพื่อจะระงับหนี้นั้น ลูกหนี้ได้ใช้เงินให้แก่ผู้โอนไปไซร้ ลูกหนี้จะเรียกคืนเงินนั้นก็ได้ หรือถ้าเพื่อการเช่นกล่าวมานั้น ลูกหนี้รับภาระเป็นหนี้อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นใหม่ต่อสู้ผู้โอน จะถือเสมือนหนึ่งว่าหนี้นั้นมิได้ก่อขึ้นเลยก็ได้ ถ้าลูกหนี้เป็นแต่ได้รับคำบอกกล่าวการโอน ท่านว่าลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวนั้นฉันใด ก็จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้แก่ผู้รับโอนได้ฉันนั้น ถ้าลูกหนี้มีสิทธิเรียกร้องจากผู้โอน แต่สิทธินั้นยังไม่ถึงกำหนดในเวลาบอกกล่าวไซร้ ท่านว่าจะเอาสิทธิเรียกร้องนั้นมาหักกลบลบกันก็ได้ หากว่าสิทธินั้นจะได้ถึงกำหนดไม่ช้ากว่าเวลาถึงกำหนดแห่งสิทธิเรียกร้องอันได้โอนไปนั้น มาตรา สามศูนย์แปด นี้เป็นเรื่องสิทธิของลูกหนี้ในการที่จะยกข้อต่อสู้อันตนมีอยู่ต่อผู้โอนขึ้นต่อสู้ผู้รับโอน ซึ่งแยกอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง ตามวรรคแรกเป็นกรณีที่ลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมด้วยในการโอนสิทธิเรียกร้องนั้น สอง ตามวรรคสองเป็นกรณีที่ลูกหนี้ไม่ได้ให้ความยินยอม คือเพียงแต่ได้รับการบอกกล่าวการโอน กรณีที่ลูกหนี้ให้ความยินยอมด้วยในการโอน กฎหมายกำหนดว่า ถ้าลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมดังกล่าวมาในมาตรา สามศูนย์หก โดยมิได้อิดเอื้อน ท่านว่าจะยกข้อต่อสู้ที่มีต่อผู้โอนขึ้นต่อสู้ผู้รับโอนนั้นหาได้ไม่ ที่ว่าโดยมิได้อิดเอื้อนนั้นหมายความว่า ลูกหนี้ได้ให้ความยินยอมเป็นหนังสือ โดยมิได้มีการโต้แย้งหรือสงวนสิทธิใดๆ อันจะกล่าวอ้างขึ้นเป็นข้อต่อสู้ไว้ ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการยอมรับในการโอนนั้นโดยไม่มีข้อต่อสู้ใดๆเลย ถึงแม้ว่าความจริงนั้นข้อต่อสู้จะมีอยู่ แต่เมื่อลูกหนี้ไม่ได้โต้แย้งหรือสงวนสิทธิไว้ ก็เท่ากับว่าเป็นการสละข้อต่อสู้ที่มีอยู่นั้น ความตอนท้ายของวรรคแรกกำหนดว่า แต่ถ้าเพื่อจะระงับหนี้นั้นลูกหนี้ได้ใช้เงินให้แก่ผู้โอนไปไซร้ ลูกหนี้จะเรียกคืนเงินนั้นก็ได้ หรือถ้าเพื่อการเช่นกล่าวมานั้นลูกหนี้รับภาระเป็นหนี้อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นใหม่ต่อผู้โอน จะถือเสมือนหนึ่งว่าหนี้นั้นมิได้ก่อขึ้นเลยก็ได้ ความตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นการชำระหนี้ให้ภายหลังที่ได้ให้ความยินยอมกันแล้ว เพราะถ้าเป็นเรื่องชำระหนี้ก่อนการยินยอม ลูกหนี้ก็เป็นอันหลุดพ้นจากหนี้ตามมาตรา สามศูนย์หก วรรคสอง และในเรื่องนี้ต้องเป็นการชำระหนี้เพื่อระงับหนี้ด้วยความสุจริตของลูกหนี้ที่คิดว่าเมื่อชำระหนี้แล้วก็จะทำให้หนี้ระงับมิใช่เพียงแต่เอาเงินไปให้เขาเฉยๆ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าตนมีหน้าที่ต้องชำระให้แก่ผู้รับโอน ตามมาตรา สามศูนย์แปด นี้ เมื่อลูกหนี้ได้ใช้เงินให้แก่ผู้โอนเพื่อระงับหนี้ไปแล้ว ลูกหนี้ก็มีสิทธิที่จะเรียกคืนเงินนั้นจากผู้โอนได้ รวมทั้งถ้าเพื่อจะระงับหนี้นั้น ลูกหนี้ได้รับภาระเป็นหนี้อย่างใดขึ้นใหม่ต่อผู้โอน ก็ให้ถือว่าหนี้ใหม่นั้นมิได้ก่อขึ้นเลย กรณีที่ลูกหนี้ไม่ได้ให้ความยินยอมด้วยในการโอน กฎหมายกำหนดว่าถ้าลูกหนี้เป็นแต่ได้รับคำบอกกล่าวการโอน ท่านว่าลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนก่อนเวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวนั้นฉันใด ก็จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้แก่ผู้รับโอนได้ฉันนั้น ในเรื่องนี้เป็นแต่เพียงลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวการโอนเท่านั้น โดยลูกหนี้ไม่ได้ให้ความยินยอมด้วยในการโอน เหมือนกับกรณีตามมาตรา สามร้อยแปด วรรคแรก ดังนั้นถ้าลูกหนี้มีข้อต่อสู้ผู้โอนอยู่ก่อนเวลาที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวอยู่อย่างใด ก็ย่อมยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ผู้รับโอนได้ทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นข้อต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายหลังเวลาจากที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวการโอนแล้ว จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ผู้รับโอนไม่ได้ ข้อต่อสู้ที่ว่าตามความในวรรคนี้อาจเป็นเรื่องการชำระหนี้แล้วทั้งหมด หรือแต่บางส่วน การปลดหนี้ การหักกลบลบหนี้ หรือเรื่องอายุความก็ได้ ความตอนท้ายของวรรคสองกำหนดว่า ถ้าลูกหนี้มีสิทธิเรียกร้องจากผู้โอน แต่สิทธินั้นยังไม่ถึงกำหนดในเวลาบอกกล่าวไซร้ ท่านว่าจะเอาสิทธิเรียกร้องนั้นมาหักกลบลบกันก็ได้ หากว่าสิทธินั้นยัง จะได้ถึงกำหนดไม่ช้ากว่าเวลาถึงกำหนดแห่งสิทธิเรียกร้องอันได้โอนไปนั้น ความจริงหลักทั่วไปในการหักกลบลบหนี้ตามมาตรา สามสี่หนึ่ง นั้น จะทำการหักกลบลบหนี้กันได้แต่เฉพาะเมื่อหนี้ทั้งสองรายได้ถึงกำหนดชำระแล้วเท่านั้น จึงจะหักกลบลบหนี้กันได้ แต่ความตามมาตรา สามศูนย์แปด วรรคสองตอนท้ายนี้ กำหนดเป็นพิเศษให้หักกลบลบหนี้กันได้ทันที ถึงแม้ว่าหนี้ทั้งสองรายที่อาจหักกลบลบหนี้กันได้นั้น จะยังไม่ถึงกำหนดชำระในเวลาที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวการโอนก็ตาม ทั้งนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายมุ่งให้ความสะดวกเป็นพิเศษแก่ลูกหนี้